ผู้อำนวยการสำนัก 12 สาขากระบี่ กล่าวรายงานต่อประธานในพิธีกราบเรียนเชิญครับ
ตามระเบียบ
จนเป็นที่สนใจของคนทั้งประเทศ ในการนี้สำนักงานป่าไม้จัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 สาขากระบี่
พื้นที่ที่ท่านต้องการเข้าไปเนี่ย สถานะของที่ดินตรงนั้นเป็นอย่างไรป่าเป็นอย่างไรบางทีเข้าใจว่าสามารถเข้าไปจับจองยึดถือได้ โดยที่ท่านไม่ทราบหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับก็ทำให้คดีไม้1คดีแล้วก็คดีการบุกรุกยึดถือครอบครองพื้นที่โดยมิชอบเนี่ย2คดี นะครับแล้วก็ในวันนี้เราก็ในพื้นที่โดยรวมต่อไปนะฮะ สำหรับวันนี้ก็เป็นการเปิดยุทธการ ในจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะก่อนนะครับ ก็ หวังว่าอย่างยิ่งว่าพี่น้องเราทุกคนจะทุ่มเท กำลังความสามารถในการปฏิบัติงานร่วมกันความรักความสามัคคีนะครับต้องเป็นหนึ่งนะครับต้องขอเป็นอันดับหนึ่งก่อนนะครับ ยุทธการของเราเนี่ยก็จะเปิด ได้หลายที่นะครับ ในช่วงที่เดือนที่แล้วก็มีจังหวัดตากก็ดำเนินการ
ครับป่าเทือกเขากำมะลา มีหน่วยกบ1เหนือคลองกบ8ในช่อง ถ้าพร้อมแล้วถือเป็นการเปิดยุทธการโดยผอ.สำนักป้องกันตัวแทนอธิบดีกรมป่าไม้นะครับ ขออีกนิดก็ได้เดี๋ยวจะ
แต่ว่าค่าควา ความหมายของคำว่าไม้กฤษณาเนี่ยถ้า100 ต้นมันก็ประเมินราคาได้อย่างตามที่สื่อลงนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันไม่ได้มีความเป็นความโตดูแบบ เดี๋ยวไปเอาที่นี่นะที่ตอนนะ อันนี้นะอันนี้มัน กองแล้วไม่มีประโยชน์ในการจะ ต้องให้เป็นแผ่นบางๆเนี่ยเพื่อไปเป็นสินค้า ก็ทำไม่ได้ คุณนายไม้ใหญ่กว่าจะใหญ่ได้ขนาดนี้ คนนักเรียนพี่น้องอะไรมาร่วมกันทำพิธีบวชป่า
แก้ไขปัญหาระยะยาว
ได้นะในเรื่องของพุทธศาสนาบางทีคน กระตุกความคิดได้
แต่ความจริงมันมาอีกครับ มันมาเป็นเขตสวนป่ายังอีก เพียงแต่ว่าตัวนี้คือเป็นสวนเราแล้วแต่พูดถึงว่าอยู่ในเขตสวนป่าไหมยังอยู่
ครับ ได้ว่าคุณไม่รู้หรืออะไรเพราะเจ้าที่ได้ตรวจยึดแล้วมีป้ายแสดงให้เรียบร้อยแล้ว นะครับป้ายแสดงตรงนี้เราก็จะมี กำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอนี้ก็จะรับทราบ
ฟังอยู่
แหล่งท่องเที่ยวทาง ด้านการอนุรักษ์นะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในระหว่างที่ศึกษากันอยู่ คณะกรรมการนะครับ ก็กลายมาเป็นปลูกเป็นแถวเป็นแนวไปซึ่งเดิมทีเนี่ยสวนป่าเนี่ยคือจะปลูกแบบธรรมชาติ จะไม่เป็นแถวเป็นแนวให้ขึ้นไปตามธรรมชาตินะครับ พอราษฎรบุกรุกขึ้นมาก็จะถางวัชพืชด้านล่างแล้วก็กลายมาเป็นปลูกยางพารากลายเป็นแถวเป็นแนวต่อ บางแปลงก็มีปลูกสับปะรดอะไรไปด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็เจ้าที่ก็ ต้องเหนื่อยกันต่อในการตรวจสอบแต่ว่า พวกเราเหนื่อยเนี่ยไม่เป็นไรเรายินดีแต่ขอให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจว่าพวกเราทำงานตามหน้าที่แล้วก็ให้ความเป็นธรรม คนไหนที่ เชิญครับ
หลังจากที่เป็นข่าวทางสื่อมวลชนขึ้นโครงเกี่ยวกับเรื่องไม้กฤษณาก็จะและก็ทางได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเจ้าหน้าที่ ที่อยู่ในนี้บ้างหรือไม่เพราะว่าที่ตัดกับที่พักอยู่ของเจ้าหน้าที่มันอยู่ใกล้เคียงกันนะครับหรือว่า จะดำเนินการตรงนี้อย่างไร
ในเรื่องตรงนี้ก็คือ เป็นสวนป่านะครับเป็นสวนป่าแล้วก็มีการลักลอบตัดไม้ในสวนป่าเนี่ย ก็ต้อง สอบข้อเท็จจริงว่าหัวหน้าสวนป่าเนี่ยได้ดำเนินการ ในพื้นที่สวนจริงอย่างไรมีการลาดตระเวนป้องกันสวนอย่างไรได้ มีคำสั่งแต่งตั้งเวรยามไหมได้ประสานกับ